ためらう ลังเล 友達に謝ろうと思ったが、ためらって声が出なかった。たった一言が思ったより言いにくかった。จากข้อความตรงนี้จะเห็นการใช้คำศัพท์คำว่า ためらう ลังเล อยู่ในประโยคแรกนะคะ ที่บอกว่า 友達に謝ろうと思ったが ตั้งใจจะขอโทษเพื่อน ためらって声が出なかった แต่กลับลังเลจนพูดไม่ออก ためらってเป็นรูปที่ผันมาแล้วค่ะ ผันเป็นกริยารูปเตะ มีความหมายว่า ลังเล 声が出なかったพูดไม่ออก อันนี้ก็เลยหมายถึงว่ารู้สึกลังเลจนพูดไม่ออก ในภาษาไทยค่ะ มีหลายคำที่สื่อความหมายว่าลังเล มาดูความแตกต่างในแต่ละคำกัน มาโยลังเลเพราะสับสน โดโนมิจินิอิคุกะ มาโยลังเลว่าจะไปทางไหน นายามุกลุ้มใจเพราะลังเลจนตัดสินใจไม่ได้ ชินโลนิซุยเตนายามุกลุ้มใจเรื่องเส้นทางชีวิต ทาเมราอุลังเลหรือว่ารีรอก่อนที่จะตัดสินใจ ยูโนทาเมราอุลังเลที่จะพูด